สวัสดีทุกๆท่านที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะหวานมีข่าวอัปเดตนะคะเรื่อง Blossoms Shanghai ค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะมีคนรอชมกันเยอะนะคะเพราะว่าเฮียนะคะพระเอกรุ่นเดอะค่ะคุณหูเกอร์นะคะนำแสดงในเรื่องนี้ละค่ะก็จะเป็นทีมแบบแนวต่อสู้ทางด้านทั้งชีวิตแล้วก็ธุรกิจสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะล้มลุกคลุกคลานแล้วก็ประสบความสำเร็จค่ะก็บทนะคะคุณหูเกอร์รับบทเป็นอาเป่าค่ะพระเอกของเรื่องแล้วก็ประกบกับผู้หญิงแล้วก็ประกบกับดารานะคะหลายๆท่านที่มีชื่อเสียงคือรุ่นรุ่นเดียวกับทางคุณหูเกอร์นั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นแล้วคุณหน้าคุณตาพวกเราเป็นอย่างดีนะคะเรื่องนี้นะคะเจ้าภาพก็คือ Dragon ที วี แล้วก็ Tencent Video ค่ะคนไทยเราก็มีความหวังที่จะได้ดูผ่าน วี ที วี Thailand นะคะทั้งหมดมีสามสิบตอนแล้วก็มีกำหนดออนแอร์ในปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็ได้รับคำชมตั้งแต่ ที่เปิดโปรเจกต์กันเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าโอ้โหผู้ที่เป็นผู้อำนวยการในการผลิตก็คือคุณหว่องกาไหวนะคะแล้วก็ร่วมงานกับเอ่อไม่ว่าจะเป็นคุณหูเกอร์คุณถังเยี่ยนนะคะมีหลายๆท่านเลยนะคะพวกเรารู้จักเป็นอย่างดีเลยค่ะก็เป็นการกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะของของรุ่นน่ะรุ่นแปดสิบนะคะ <laughs> เหมือนรุ่นแปดสิบเนาะแต่อย่างไรก็ตามนะคะพวกเขาสำหรับหวานแล้วเขาก็เป็นแบบรุ่นรุ่นพี่นะคะแต่เราเคยเจอเขามาแล้วคือคือนั่งดูละครจีนนะคะที่พวกเขาแสดงมาตั้งแต่เราเรียนแบบมัธยมปลายอะไรแบบนี้นะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ Blossoms Shanghai เนี่ยก็เริ่มถ่ายทำนะคะตั้งแต่ช่วงปลายปีของ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะก็หลายปีมาแล้วเนาะด้วยความที่มันเป็นงานละเอียดนะคะของคุณหว่องกาไหวค่ะก็เลยใช้เวลานานนิดนึงนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าในกระบวนการผลิตก็มีการพลิกผันของอะไรหลายๆอย่างค่ะเลยใช้เวลาถ่ายทำทั้งหมดรวมกันแล้วก็สามปีนะคะ สามปีค่ะเพื่อนๆเอาเป็นว่านะคะมันจบเสร็จสิ้นสมบูรณ์เมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่แหละนะคะก็เอาเป็นว่านะคะณจุดที่เขาไม่ได้ถ่ายทำมาตลอดเวลาไงคือเขาถ่ายไปแล้วก็ถ่ายแล้วหยุดพักอะไรแบบนี้นะคะก็เลยทำให้มันไม่เสร็จสักทีค่ะโชคดีนะคะที่ผู้กำกับอย่างคุณหว่องกาไหวนั้นเป็นคนที่เอ่ออดทนมากๆแล้วก็เป็นที่รู้จักนะคะคือมีคนนับถือเขาเยอะนะคะเพราะฉะนั้นแล้วในที่สุดเรื่องนี้ก็เลยสามารถจะทำให้มันจบได้ถึงแม้ว่าจะต้องใช้เวลาในการถ่ายทำถึงสามปีค่ะแล้วก็ดารานะคะทุกๆคนก็คือใช้ตั้งแต่ดาราท่านเดิมชื่อเดิมตั้งแต่ในวันแรกนะคะที่ประกาศว่าจะสร้างโปรเจกต์นี้นะคะจนกระทั่งสิ้นสุดนะคะก็ถือได้ว่าเป็นฝีมือ มากๆเลยค่ะของคุณหว่องกาไหวนะคะ เพราะว่าระยะเวลาสามปีเนี่ยดาราบางท่านนะคะเพื่อนๆค่ะเขาก็มีงานโน่นนี่เนาะเขาก็จะมีตารางเวลามามอบให้คุณคุณหว่องกาไหวหรือเปล่าแต่ว่าคุณหว่องกาไหวก็สามารถที่จะจัดการณจุดนั้นได้นะคะตอนนี้นะคะได้รับใบอนุญาตในการออนแอร์แล้วค่ะมี license นะคะที่สามารถจะออกอากาศได้แล้วสำหรับเรื่องนี้นะคะตอนแรกเนี่ยตอนเริ่มต้นโปรเจกต์เลยก็คือ plan ไว้ว่าประมาณสี่สิบตอนนะคะแต่ license ใบอนุญาตในการออกอากาศเนี่ยได้มาสามสิบตอนนะคะก็ขึ้นป้ายเรียบร้อยแล้วบนโต๊ะปานนะคะเพราะฉะนั้นเราก็รอแค่ว่าในปี สองพันยี่สิบสี่นะเมื่อไหร่เราจึงจะได้ดูนะคะก็มีหลายท่านนะคะก็มีการคาดเดากันคือกูรูนะคะของวงการบันเทิงจีนเขาก็บอกว่าน่าจะเป็นช่วงซัมเมอร์นะคะแล้วก็เรื่องนี้นะคะน่าจะได้ลงที่ ซี ซี ที วี นะคะสถานีโทรทัศน์นะคะภายในประเทศจีนด้วยนะคะก็เอาเป็นว่าน่าจะลงหลายๆช่องอะค่ะเพราะว่าที่ฮ่องกงที่อะไรที่อื่นด้วยนะคะเพราะว่าเป็นดาราที่หลายๆท่านชื่นชอบมากๆแล้วก็มีชื่อเสียงแบบถึงจุดที่สูงสุดของของสายอาชีพในวงการบันเทิงของพวกเขามาแล้วนะคะมากมายหลายคนเลยละค่ะในจุดนี้นะคะพวกเราก็ต้องรอชมเนาะสำหรับรุ่นใหญ่ๆนะคะดาราระดับนี้ก็คงจะได้เห็นการรวมตัวกันในเรื่องนี้เท่านั้นแหละค่ะในเรื่องอื่นๆคงยากแล้วล่ะที่จะมารวมตัวกันนะคะสำหรับเรื่องนี้นะ Blossom Shanghai นะคะดัดแปลงมาจากนวนิยายต้นฉบับชื่อเดียวกันนะคะเป็นแนวแบบดราม่าสร้างตัวต่อสู้ชีวิตนะคะอิงจากประสบการณ์การเติบโตแล้วก็ความรักความพัวพันของพระเอกก็คืออาเป่านั่นแหละค่ะแล้วก็เล่าเรื่องราวของโชคชะตาที่มันขึ้นขึ้นลงลงของเขานะคะแล้วก็มีการขยายไปสู่เรื่องราวที่ยอดเยี่ยมเกี่ยวกับมิตรภาพนะคะคนเรานั้นจะประสบความสำเร็จมันต้องมีคนนะคะคนรอบข้างที่คอยสนับสนุนด้วยนะคะถึงแม้ว่าจุดใหญ่แล้วจะต้องตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแต่ไงก็ตามก็ต้องมีเพื่อนค่ะนอกจากนี้นะคะก็มีเรื่องราวของความจริงแห่งกาลเวลานั่นก็หมายความว่าพอเวลาเปลี่ยนใจคนก็เปลี่ยนเวลาเปลี่ยนนะคะแล้วก็สิ่งแวดล้อมต่างๆเทคโนโลยีต่างๆก็เปลี่ยนเช่นเดียวกันในเรื่องนี้เราจะได้เห็นนะคะก็ต้องขอบคุณความพยายามนะคะของคุณหว่องกาไวนะคะที่ทำให้ละครเรื่องนี้นะคะมีมีแค่ดูโปสเตอร์เราก็รู้สึกถึงความเข้มแข็งนะคะความเข้มแข็งของตัวละครแล้วก็เราจะได้เห็นบรรยากาศของช่วงเมืองเอ่อเซี่ยงไฮ้นะคะในต้นทศวรรษในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะซึ่ง prop ทุกอย่างนะคะแล้วก็เอ่อเรื่องราวของสถานที่แล้วก็เฟอร์นิเจอร์อะไรทุกอย่างเนี่ยก็คือได้รับการการันตีว่าทุกอย่างนะคะเป็นเป็นอยู่ในช่วงของ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ของเมืองเซี่ยงไฮ้เลยนะคะณจุดนี้พวกเราก็ดูได้รับความรู้นะคะความสวยงามผ่านทางซีรีส์ละกันเพราะว่าพวกเราก็ไม่ได้อยู่ในอยู่ในเซี่ยงไฮ้ใช่ไหมคะแต่เราจะได้เห็นถึงความเจริญนะคะแน่แน่นอนว่าจะต้องมี จะต้องมีแก๊งอ่ะเออ <laughs> ที่โน่นมันจะต้องมีแก๊งใช่ไหมคะแต่เราก็จะได้เห็นอาเป่าของพวกเรานะคะว่าเขานั้นเนี่ยก็มีอิทธิพลเช่นเดียวกันหลังจากที่เขาประสบความสำเร็จในธุรกิจนะคะเขานั้นก็เป็นหัวหน้าแก๊งเช่นเดียวกันแต่ว่าจะใช้คำว่าแก๊งมันก็ดูเหมือนโจรเนาะเรียกได้ว่าเป็นผู้นำทางด้านธุรกิจอีกคนหนึ่งก็แล้วกันนะคะสำหรับคุณหูเกอร์นะคะนอกจากที่จะเป็นผู้ที่มีทักษะในการแสดงมากๆแล้วแล้วก็คนชื่นชอบเขามากๆเลยนะคะเขานั้นยังมีหน้าตาที่โดดเด่นมากๆเลยค่ะแล้วก็มีรางวัลการันตีมาในหลายๆรางวัลนะคะเขานั้นสามารถจะเล่นได้ทั้งจีน costume โบราณแล้วก็เล่นได้ทั้งจีนแนวปัจจุบันเลยล่ะค่ะก็สำหรับนางเอกคู่ขวัญนะคะของคุณหูเกอร์จริงๆแล้วมีหลายท่านนะคะอย่างคุณหลิวอี้เฟยนะคะก็อยู่ในรุ่นเดียวกันคุณหยางมี่นะคะก็เคยแสดงร่วมกันมาก่อนก็เป็นกลุ่มแก๊งเพื่อนนะคะซึ่งพวกเราได้เคยเห็นพวกเขาอยู่ในเฟรมเดียวกันมาแล้วนะคะในตอนที่ยังเป็นนู่นเลยค่ะในแนวไอดอลนะคะที่เป็นซีรีส์แนวต่อสู้จีน costume โบราณนะคะแล้วก็ทุกเรื่องก็มักจะเป็นฮีโร่นะคะจะมีบางเรื่องที่เล่นเป็นพระรองเท่านั้นก็คือเอ่อเรื่องที่เล่นกับคุณคุณหลิวซือซือนะคะณจุดนั้นคือเป็นพระรองที่แบบโอ้โหครองใจคนเยอะแยะไปหมดนะคะ <laughs> ก็อะไรนะเอออะไรทะเลทรายสักอย่างหนึ่งนะคะโอ้ยจำชื่อที่เป็นภาษาไทยไม่ได้เช่นเดียวกันค่ะก็เอาเป็นว่าเรื่องนั้นก็เป็นแบบโหยจบจากคือเรียนเรียนเสร็จนะคะในทุกๆเย็นก็จะต้องไปนั่งดูอยู่ที่หน้าจอทีวีเลยนะคะเพื่อที่จะดูคุณหูเกอร์นะคะแล้วก็คุณหลิวซือซือในเรื่องนั้นนะคะมาดูที่ทีมนะคะของผู้หญิงกันบ้างค่ะมีคุณหูเกอร์เป็นพระเอกแล้วก็ต้องมีความสั่นสะเทือนในเรื่องของชีวิตรักแล้วก็ผู้หญิงที่เข้ามาพัวพันนะคะกว่าที่เขาจะประสบความสำเร็จแล้วก็ในช่วงที่ชะตาชีวิตมันมีความพลิกผันนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะคุณถังเยี่ยนก็อยู่ในเรื่องนี้นะคะคุณหม่าหม่าอี้หลี่นะคะก็อยู่ในเรื่องนี้คุณคุณซินนะคะคุณซินจื่อเล่ยค่ะก็อยู่ในเรื่องนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นสามผู้หญิงแกร่งแล้วก็สวยมากๆเลยแล้วก็จะมาแต่งชุดนะคะที่เป็นชุดแบบจีนที่เป็นแนวเซี่ยงไฮ้นะคะหน้าตาโดดเด่นรูปร่างโอ้โหค่ะเซ็กซี่กันทุกคนเลยนะคะมีความสวยแล้วก็ทักษะการแสดงโดยเฉพาะคุณหม่าอี้ลี่นะคะก็คือเป็นนักแสดงรุ่นเอ่อเรียกว่ารุ่นรุ่นอาวุโสแล้วเนาะแต่เขาก็ยังไม่แก่นะเพื่อนๆก็สวยอยู่สวยอยู่ค่ะสำหรับในเรื่องนี้นะคะก็จะได้เห็นผลงานนะคะแล้วก็การแสดงของผู้หญิงทั้งสวยๆทั้งสามท่านเลยล่ะค่ะแล้วก็ทั้งสามท่านนะคะจะมีประสบการณ์ชีวิตที่แตกต่างกันนะคะทำให้เราจะได้เห็นบุคลิกที่แตกต่างไม่ว่าเป็นผู้หญิงสู้ชีวิตเป็นผู้หญิงที่อ่อนหวานแล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็นผู้หญิงสู้ชีวิตหรือว่าเป็นผู้หญิงที่แบบจนมาก่อนแล้วก็ไต่เต้าขึ้นมาเป็นผู้หญิงที่อยู่ใน แนวหน้าของแวดวงสังคมของเซี่ยงไฮ้นะคะเราก็จะได้เห็นในสามบทบาทค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีดาราที่หลายๆท่านคุ้นหน้าคุ้นตาไม่ว่าจะเป็นคุณโยเป่ยช้างนะคะคุณเจิ้งข่ายก็มาค่ะคุณเฉินหลงคุณหวงจือนะคะคุณหยางเฮาวี่คุณเจิงเหมยหุยจือคุณปาปี้เจียงนะคะก็มาหลายๆท่านเพราะว่าคุณหว่องกาไหวสามารถจะเชิญหลายๆท่านมาปรากฏตัวอยู่ในซีรีส์ของเขาได้นะคะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นแบบมาแค่ประมาณแบบสักตอนสองตอนหรือว่ามาแบบยาวๆในเรื่องก็สามารถจะทำได้นะคะก็เอาเป็นว่าค่ะก็คุณหว่องกาไหวเขารับประกันคุณภาพของผลงานของเขาว่ามีความแข็งแกร่งนะคะแล้วก็ผู้เล่นตัวจริงที่เป็นนักแสดงก็มีความหรูหรามีชื่อเสียงทั้งนั้นเลยนะคะสามารถแข่งขันได้กับซีรีส์เรื่องอื่นๆอย่างไม่ต้องสงสัยในปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะเอาละค่ะมีท่านใดรอชมเรื่องนี้อยู่บ้างนะคะก็อย่าลืมค่ะเขียนนะคะคอมเมนต์มาพูดคุยกับหวานได้นะคะหวานเป็นหวัดนะเพราะฉะนั้นเสียงจะอู้อี้นิดนึงต้องขออภัยนะคะก็สำหรับ episode นี้หวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ